Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยาม
สปอนเซอร์นะฮะ พี่ณวัฒน์ผิดเวทีป่ะครับพี่ออกมาให้กำลังใจไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ต้อนรับแขกผู้ทุกท่านนะครับเข้าสู่ Miss Universe Thailand twenty twenty thirty Finalist Preview Day นะ วันนี้แหละครับสื่อของเราทุกคนแขก วี ไอ พี ทุกท่านจะมีโอกาสได้สัมผัสกับความสวยงามจริงๆ นี่คือ สามสิบ คนสุดท้าย
เราจะมี Keyword Challenge กัน เอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ Keyword Challenge ของเราเนี่ยไม่ได้ยาก เพราะว่าน้องทุกคน สามสิบ คนนี้ผ่านมันมาแล้วหนึ่งครั้ง เพียงแต่วันนั้นเนี่ยเราทำต่อหน้าคณะกรรมการ
ครับสามสิบสาวงามมาถ่ายภาพสุดท้ายด้วยกันครับผม
และนี่ก็คือสองหมายเลขแรกที่จะมา battle กัน ถ้าพร้อมแล้ว keyword ค่ะ หยุดค่ะ ประชาธิปไตยบนท้องถนนนี่คือหนึ่ง keyword และ keyword ที่สองมาค่ะ ฮะ key และ keyword อ่ะได้ ถ้าอย่างนั้นไม่ให้อีกคนได้มีโอกาสคิดเชิญ เจ็ดสิบเก้า ก่อนเลยค่ะ สู้ค่ะ น่ารักมากลูกสปิริต พร้อมนะคะ อ่ะให้เวลากรีดคนแรกให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งเริ่มค่ะ
ค่ะประชาธิปไตยบนท้องถนนนะคะ คือของพวกเราทุกคนคนไทยค่ะ เพราะพวกเราเกิดในประเทศไทย และพวกเราคือเจ้าของประเทศ ประชาธิปไตยนั้นหมายถึงพวกเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเจตจำนงทัศนคติ เพราะมันเป็นสิทธิมนุษยชาติ สิทธิมนุษยชาติขั้นพื้นฐานของคนทุกคน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหน อายุเท่าไหร่ ความคิดเห็นเหมือนหรือต่าง คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณทั้งนั้น ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมาก คนแรก สามสิบ วิได้แค่
To become the person to lead the country, and I think um, um, democracy is for everyone. It's of people, it's by people, it's for people. Thank you.
เราจะมีความเท่าเทียมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าการเผด็จการยังไงทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียงในการออกเสียงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสอง
สยามจำกัดครับ ขอเรียนเชิญคุณแซมมี่คาโรลุสผู้จัดการทั่วไปไฮแอทรีเจนซี่ครับ
ใครเอา โอเคจ้า สวัสดีค่ะ